สรุปดราม่านุ่นดำดง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
กลายเป็นดราม่าที่ทั้งแม่ยกและแฟนคลับต้องติดตามนะคะ หลังจากนางเอกลิเกสายฮาอย่างนุ่นเนตรชนก หรือนุ่นดำดง ที่ขอประกาศถอยจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรและให้เหตุผลว่าไม่มีใครคุยด้วย จุดเริ่มต้นดราม่านี้นะคะ มาพร้อมกับความดังค่ะ หลังจากดำดงนะคะ ก็เริ่มดำดิ่งค่ะ เพราะคอมเมนต์ตอบคำถามแฟนคลับเนี่ย ถึงแม้จะมีคนติดตามจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันก็โดนวิจารณ์แรงไม่น้อยเหมือนกันค่ะทำให้เจ้าตัวอย่างนุ่นนะคะขำไม่ออกฟิวขาดวีนแตก จึงทำให้ภาพลักษณ์ของดำดงเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีค่ะ จนในที่สุดนะคะนุ่นเนี่ยก็ออกมาขอโทษพร้อมน้ำตา และก็บอกอีกว่าจะยกเรื่องนี้ให้เป็นบทเรียนของตัวเองค่ะ หลังจากดราม่าสารพัดสารเพนะคะ สรุปว่าปัญหาทั้งหมดของนุ่นดำดงนะคะ เริ่มจากความดัง และทำให้ manage งานไม่ดีเหมือนเดิม รับงานนอกมากเกินไปทำให้มาสายอะไรอะไรต่อเกี่ยวกับวง แต่แอดมินก็เชื่อว่าเส้นทางชีวิตของนุ่นดำดงในฐานะนางเอกลิเกเนี่ยไม่จบเท่านี้แน่นอนค่ะ เพราะเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงติดลมบนไปแล้ว มีฐานแฟนคลับไปแล้ว แค่อยู่ที่น้องเนี่ยต้องปรับตัวเอง และปรับ mindset ทัศนคติให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องดราม่าของนุ่นดำดงเนี่ยค่อนข้างปวดหัวเลยทีเดียวค่ะ แอดมินก็สรุปมาได้เพียงคร่าวๆเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยทางด้านล่างกันได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset